สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ คุณผู้ชมคะ โรคหัวใจเป็นโรคที่ร้ายแรงอีกโรคหนึ่งนะคะ ที่กำลังฆ่าชีวิตของประชาชน ซึ่งวันนี้จะมีเรื่องราวกับโรคหัวใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
จากสถิติผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคหัวใจในจังหวัดตรังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากเมืองตรังเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกิน มีอาหารให้กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลศูนย์ตรังได้เล็งเห็นความสำคัญในสุขภาพของประชาชน จึงได้มีการจัดรณรงค์เรื่องสุขภาพ และทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหันมาใส่ใจในสุขภาพเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และได้พัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลเรื่อยมา จนได้รับการยกระดับเป็นโรงพยาบาลศูนย์หัวใจระดับสี่ ที่สามารถตรวจและรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจ พร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคหัวใจ ร่วมกับพยาบาลวิชาชีพที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ผู้ป่วยที่มีอาการเริ่มแรกของโรคหัวใจที่สังเกตได้ง่ายๆ คืออาการเจ็บหน้าอก แสบ หรือไม่สบายบริเวณหน้าอก ลิ้นปี่ เหนื่อยง่าย หายใจขัด และโอกาสจะเป็นมากขึ้น ถ้ามีอาการเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น และผู้ที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี เมื่อมีอาการเหล่านี้บ่อยๆ อย่ารอช้า รีบมาทำการตรวจรักษา อย่าชะล่าใจ แม้ว่าอาการเริ่มแรกจะไม่มากนัก เพื่อจะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ทั้งยังสามารถช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยได้ในเวลาทันท่วงที เนื่องจากโรคหัวใจเป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิต ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรค เช่น เพศชาย อายุมาก มีประวัติการป่วยด้วยโรคหัวใจสำหรับคนในครอบครัว ขาดการออกกำลังกาย สูบบุหรี่ มีไขมันสูง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่น หมูสามชั้น เนื้อติดมัน หนังไก่ ข้าวขาหมู กะทิ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง กุ้ง หมึก หอยนางรม และการออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะสามารถช่วยป้องกันโรคได้ ทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่โกรธง่าย หรือจมอยู่กับความเครียด ปัจจุบันถือว่าโรงพยาบาลศูนย์ตรังเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพและมีความพร้อมทั้งเครื่องมือทีมแพทย์ในการรักษาช่วยเหลือชีวิตประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจโดยเน้นการทำงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่าโรงพยาบาลตรังเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่มีคุณภาพประชาชนพึงพอใจ
อาการโรคหัวใจมันมีจะมีหลายรูปแบบนะตั้งแต่ไม่มีอาการเลยแล้วก็จนถึงอาการแบบ อยู่ๆดีๆก็เสียชีวิตกระทันหันเกิดขึ้นมาได้นะครับแต่อาการเตือนที่สังเกตได้ง่ายก็คือบางคนอาจสังเกตเรื่องการของการแน่นหน้าอกนะครับมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติเดิมซึ่งเขาออกจะมาออกกำลังกายอะไรได้เนี่ยอย่างเช่นวิ่งได้รอบสักสามรอบสนามแล้วตอนหลังเนี่ยจะเดินจะเหนื่อยง่ายขึ้นอาจจะได้แค่รอบเดียวนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเนี่ยเดิมขึ้นบันไดชั้นสองได้ไม่เหนื่อยตอนหลังเดินขึ้นชั้นเดียวชั้นเดียวก็เหนื่อยแล้วอันนี้เป็นสัญญาณเตือนอันหนึ่งนะครับ หรือในบางคนที่มีอาการแบบ เป็นลมกระทันหันขึ้นมาครับอย่างเช่นนั่งดีๆวูบไปนะครับแล้วตื่นขึ้นมาอันนี้เป็นสัญญาณเตือนอันหนึ่งนะครับ แต่ก็ตามเนี่ยอาการมันมีหลายรูปแบบมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการผิดปกติไงก็ควรจะไปเช็คตรวจแน่ๆดีกว่า
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมได้ทราบสาเหตุของการเกิดโรคและวิธีการป้องกันกันไปแล้วใช่ไหมคะพรุ่งนี้โจจะพาคุณผู้ชมไปชมเครื่องมือที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ